สิซื้อซ่อย ซื้อซ่อย ขายหยัง ขายหยัง
ขายบักหุ่ง
วาง วาง สิซื้อซ่อย วาง วาง สิซื้อซ่อย วาง
โอ้ย
ขายหยัง สิซื้อซ่อย ยังว่าแล่นจนล้มเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่มาขายเด้
ใส มีหยังแน่ มาเบิ่งดู
อ๋อ มีทั้งชาทั้งหยังนี่เด้อ
ดีหยังชานี่
รูฟิต แม่ใหญ่ก็อยากฟิต รูฟิต แม่ใหญ่ก็อยากฟิตคือกัน
เออ มีหยังอีก มีหยังอีกแม่ใหญ่ เอามา เอามา ซื้อซ่อยนี่
มีสบู่นำอีก มีสบู่นำอีก
โอเค มีหยังอีก
โอ้ย บักหล่า นี่มีโลชั่นนำบักหล่า
เออ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบ่
โอ้ น้ำหอมก็มีนี่
มีแล้วบ่ มีแล้วบ่
มา สิซื้อซ่อยเบิดเลยเด้อแม่ใหญ่เด้อ บ่ต้องแล่นเด้อบัดนี้เด้อ ล้มเจ็บซื่อๆ โอ้ย
ต้องแล่นเด้อ